สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะ อันมื้อนี้ก็คือรอบสองนะคะว่าคั่นก็คือไอ้นิสาที่ช่องจันทร์
ครับผม
ค่ะเพิ่นมาบันทึกเสียงพร้อมกับมีงานมื้อแลงนะคะ
ครับ
ค่ะเพลงขอฝากไว้เด้อค่ะเด้อ หอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะกดติดตามเนาะค่ะเพลงใหม่นะคะเพลงใหม่ลืมเขาสะอายนะคะ ลืมเขาสะอายเร็วๆนี้ล่ะค่ะก็สิได้ปล่อยออกมาเร็วๆนะคะเพิ่นก็มาใส่เสียงให้มื้อนี้
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ อันมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดพ่อหำเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิได้พากันไปมื้อแลงช่วงแลง แม่ครูก็สิไปไกเสียงอีกเพลงหนึ่งเนาะค่ะนิทานบางบทเนาะค่ะม่วนนะคะเป็นเพลงเป็นละครชีวิตเนาะค่ะเป็นนิทาน
ครับผม
สมัยเก่านะคะเพิ่นเอามาให้เล่าให้ ลูกให้หลานฟังผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะค่ะนิทานบางบทพร้อมกับ เป็นแหล่นะคะแหล่นิทานบางบทพร้อมกับ ลืมเขาสะอายเนาะค่ะ
ครับผม
สองผลงานก่อนลำเร็วๆนี้เด้อค่ะเด้อรอติดตามบ่เกินอาทิตย์ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ผ่านมาทางช่องยิ้มนะคะนางชุติกรคันพิรมนะคะถวายปู่200แม่ครู100ยิ้ม100นะคะยิ้ม100บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
พร้อมครับ อันนี้ค่ะนางสุมาลีเหล่าใหญ่นะคะ 1,000 บาทถวายปู่นะคะแม่ครู300ยิ้ม200ค่ะ
ขอบคุณครับ
นากน้อย100ค่ะ
เอ๊ะ
เอาใบใหญ่แต่นั้นได้
เราเขียนไว้วะ
<laughs> จับใบพีชเอาเลยใบละพัน
ฮะ
<laughs> ค่ะอันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะ นางอำนวยพรโวหารเดชนะคะและก็ น้องแหม่มนะคะ 1,000 บาทค่ะถวายปู่ตา 1,000 บาทรวมจ้างหนังอีก 1,000 บาทนะคะให้แม่ครู400นากน้อย200ยิ้ม200แตงโม200ค่ะ ไปสอง ยิ้มแตงโมคนละสอง
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ ของอ่อนเนาะนี่เนาะจังนั้นเนาะเพิ่นถวายน้ำนำ ค่ะพร้อมกับ นางปัญจรท่าดีนะคะถวายองค์ปู่เลย 2,000 บาทนะคะเพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะคะ
ครับ
อาหารกลางวันมื้อนี้ขออีกว่าซั่นช่วง บ่าย 2 ครึ่งเนาะจั่งขอปู่จะเอาขึ้นขันให้ปู่อันค่ะ
ครับ
ค่ะ ให้แม่ครูจัดการให้
นี่นะคะ
สำหรับองค์ปู่เนาะค่ะเพิ่นสั่งเนาะค่ะเหรียญกำลังส่งจัดส่งเนาะค่ะ
ครับ
โทรมาได้ทักมาได้นะคะทั้งยิ้มทั้งแตงโมทั้งเอกทั้งวัน นาคน้อยเนาะค่ะได้หมดเนาะค่ะ ทั้งน้องไอ้หมู่นั่นล่ะ อันนี้ผ่านมาทางเอกนะคะนางนาทิชา นาวาบุญนิยมนะคะถวายปู่ 1,000 บาทให้ทิปวัน400 บาทค่ะ อาวัน400
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นางสาวปุณวราวงศ์จำปาถวายปู่ 1,000 บาทให้ทิปทีมงานคนละ100 บาทนะคะแม่ครู100วัน100เอก100ทุกคนเนาะค่ะครบ พร้อมกับน้องยูกิ
อือฮึ
ค่ะของยูกิก้านยาวนาคน้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ยิ้มแตงโม น้องไอ้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
มีเอกมีวัน มีเอกและวันมีนัชชานะคะสาธุค่ะ ร่วมบุญกันมาบ่ขาดสายเนาะค่ะ นายบรรลบโพนกองสิงห์นะคะพร้อมกับนางดวงจันทร์พิชัยเชิดค่ะรวมบุญมา 1,000 บาทให้แม่ครู500ให้วัน200เอก200นาคน้อย100ค่ะ นะคะ วันกับเอกคนละ2เอาไว้
ขอบคุณค่ะ
ระวังปิวค่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาพร้อมกับให้ทิปทางทีมงานเนาะค่ะ ค่ะติดตามคลิปเด้อค่ะเพราะว่าไอ้นิดมาแล้วก็ปู่ว่าตัวใดเข้าพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะหยิบจับไว้สำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปหยิบจับว่าหั่นเนาะค่ะสั่งไว้ก็คือ
อันนี้นะคะ
17 19ค่ะ17กับ19เดี๋ยวเอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งกัน เนี่ย17เนี่ยเอายิ้ม
ครับผม
17ของแม่ครู
อ๋อออกแท้ลางแท้นี่ 17 ลางเด้อครับเด้
<laughs> แสดงว่าลางแม่นบ่
อ
คิวมากเลย
17
พร้อมกับ
หนึ่งข่อย
19เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะมีแต่19กับ17แม่ครูขอปู่100ใบขึ้น
ครับ ครับ
<laughs> สองตัวนี้ละเน้นๆ
นี่นะครับเด้อที่แม่ครูเพิ่น ขอปู่ครับงวดนี้วันที่ 16มิถุนายน
17 19
เดี๋ยว
ครับพ.
โอ้
ศ.
เรียกอันนี้ไม่ส่ง
2566ครับที่ปู่บอกให้แม่ครูไปหยิบก็คือ
ลืมถามปู่ ถามความฝัน
17กับ19ครับผม
ค่ะอันนี้นางสาวทองวันมงคลมะไฟนะคะ นางก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่าร่วมบุญกับปู่ 3,000 บาทนะคะนางจวนอินยาพงศ์300 บาทให้แม่ครู200นาคน้อย200วัน200ค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อขายก๋วยเตี๋ยวดีๆเด้อมันหมาน
ค่ะ
<laughs> โชคหมานร่ำรวย ค่ะโชคหมานแล้วก็ให้ปู่ประทานโชคลาภก๋วยเตี๋ยวสิจักลูกเนาะบัดลูกชิ้นเนาะอันนี้ก็แม่นติว่า
ค่ะ
อันนี้นางพรนิภาดิษเทศชัยนะคะร่วมถวาย
ตอนนี้เป็นลอตเตอรี่นะคะที่แม่ครูหยิบไว้
500 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพหนัง 500 บาทแม่ครู100ค่ะวัน100นาคน้อย100 ยิ้ม 100 ไอ100มียิ้มกับน้องไอคนละ100
หยิบนำก็ยังหยิบ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วก็มีวัน 100นาค
ค่ะ
ที่แม่ครูเราหยิบไว้ค่ะ
น้อย 100ของเฮาติห้องป้าๆอยู่
อืม
<laughs> เดี๋ยว
หลวงปู่แหล้ว
โชว์แล้วเนาะค่ะแต่ว่าให้แม่ครูมาโชว์ให้เบิ่งแหน่ค่ะโชว์แล้วเนาะค่ะ
iPhone 16 Pro
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิว่าบ่บอก
17 ค่ะ
ครับ
19 17เด้อค่ะ19 17 97
แม่ครูอันนี้พร้อม
แม่น
<chuckles>
ค่ะ
เป็นว่า
คัน 19 17ออกมา2ล้านแตกครับแม่ครูดึงลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ
บ่ทันหมด เหมาเลยแม่นบ่
ครับเหมาเลยพี่นิดก็ย่านแต่ลงแลนลงหัวเลยครับ
ทำท่าปวดขาติแล่นไปเอาก่อน
ทำท่าปวดขาไปดึงลอตเตอรี่ <laughs> ไปเหมา16ครับพี่นิด
แต่ 16เนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
16ปู่เว้าอยู่เด้อค่ะเด้อ 16อย่าลืมเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ครูสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังอยู่อย่าให้แม่ครูลืมเด้อค่ะอันนี้นางมณีวรรณจันทนชาตินะคะฝากสะสมบุญกับปู่300บาทแม่ครู100เอก100ค่ะ
19กับ 16
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะใส่ไป
เอกโชค
หมดแล้วเนาะค่ะแม่ครูเว้าเรื่องบ่แม่นความฝันดอกมันเป็นแบบว่าคันว่าฝันก็มันบ่อันนั้นมันเป็นตัวเลขมาเลยสิคือแม่ครูนั่งสมาธิอยู่วัดมื้อนั้นวัดสาสนุบลวรารามมื้อนั้นแม่ครูไปปฏิบัติธรรมเห็นเลขลอยขึ้นมา
ครับผม อืมครับผม
เก้าเป็น903งวดมันออกนั่นน่ะ
แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้แต่ว่าตอนมันสิออก5-6ทุ่มเนาะ6ทุ่ม
ค่ะ
แม่ครูว่าเห็น93นี่ล่ะรึ 903แม่ค้รูว่าแม่ครูเลยลง93ค่ะถูกแต่ตอนรอบดึกเนาะ
โอ โอ้ได้รอบดึก
งวดนั้นแต่ว่าเมื่อคืนนี่มันอาการคล้ายกันแต่บ่แม่นนั่งสมาธิเป็นฝันบัดค่ะเป็นฝันคือจั่งแม่ครูเห็นตอนอั่นนั่งสมาธิ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เขียนเลขไว้เลยค่ะ168
168
นี่ล่ะคันว่าฝันก็บ่คือฝัน
นิมิต
เป็นเห็นเลยเป็นเห็นว่า168ซื่อๆนี่บ่มีเว้าหยังเป็นเห็นเลขแค่นั้นน่ะค่ะจักสิแม่นบ่แม่นเนาะค่ะอันนี้เว้าสู่กันฟังให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ168เห็นบ่16ก็เป็นได้คือ816ก็ได้แม่น
ครับ
แม่นค่ะ
บ่วัน
ว่า81 ปู
เมื่อคืนนี่ล่ะค่ะแม่ครูหลังจาก
81 นี่ปูก็ให้พินิจติครับเมื่อกี้นี่
เออแม่นอีหลี
ปู่ยังว่าเว้นไว้
มีอัน 1816ในหั้นเนาะค่ะ 86แม่นๆค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเพราะว่าแม่
ครับผม
รถ
ครู เป็นคล้ายๆฝันแต่ว่ามันเป็นเฮ็ดตัวเลขแล้วแม่ครูหูเมียขึ้นมาจั่งซี้นะ
รถขาวแม่ครูสามตัวเลยค่ะ
168น่ะค่ะ
1684
ลองเบิ่งคือแม่นปู่สิให้แบบนี้นะคะคือแม่นสิให้คือจั่งให้นาคน้อยก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมื้องวดว่าหั้นปู่เลาทักนาคน้อยแม่นบ่
จ้า
นาคน้อยฝันได้ตัวใดนาคน้อยว่า72ออก72แต่ว่างวดนี้แต่ว่าแม่ครูเฮ็ดเป็น168ย้านลืมเขียนไว้เลยเขียนใส่กระดาษไว้คันบ่เขียนไว้ย้านมันลืมหั้นนะ
ครับ
ก็มาเว้าสู่กันฟังคือมันสิเป็นอาหารกลางวันก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอานิมนต์ปู่บัด
มายังนักน้อย เรื่องมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไทยคือว่าทุกพระองค์ วันนี้เป็นวันที่9 มิ.ย. 2566 มิ.ย.เนาะ
จ้าปู่
ครับปู่
วันที่9หมดมือหมดเบื่อไม่เยอะ
ครับ
หมดมือหมดเบื่อเนาะ
ครับ
ว่าถึงมีธุรกิจการงานเรื่องพอคือไปธุระ อัดคลิปให้แล้วแม่ครู่จะไปร้องเพลงว่าค่ะพอไปนั่งบ่ว่าค่ะบ่ไปก็คือข้าง บ่ไปหรอก เอาบ่ไปคือเฮ็ดงานว่าค่ะว่า นั่งสมาธิ
แม่ครูว่าสิไปกินจุอยู่จ้าปู่
สาธุสาธุครับ
จะนั่งสมาธิก่อน
ครับ
จ้า
เนาะ
ปู่
จะดูว่า หวยมันจะออกตัวไหนจังคือนะเรื่อง
ครับปู่
บ่ได้ว่าอีหยังเรื่อง
ครับ
นั่งสมาธิเบิ่งเลยเรื่อง
สาธุสาธุครับปู่
นั่นแหละหมอมันถือหมานหมอมันถือไอ้เฮือกเดินทางนั่นน่ะ
ครับ
จักบ่ อ้าวลูกหลานร่วมบุญมา หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำเนาะ ผ่านมาทางช่อง ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยบักเสืออือพารวยกับอีนางเก๋ อีนางเก๋วัน เนาะพร้อมกับอีนางเก๋นางน้อย แล้วเก๋มาคูด้วย จะเก๋เนาะ แต่เป็นเก๋เก๋เขาหมายความว่าไงน้องบึง
<laughs>
เพราะเราเปิดเข้าไปเก๋ว่าออกเนาะ
ครับปู่
ดีเพราะเก๋ว่าค่ะ
คนมีกระตังไหมปู่
โอ้แพ้กับมือเมื่อไหร่เขาก็เก๋
<laughs>
ผู้ใดมือก็คือเก๋เก๋จ้อย เก๋ยิ้มบางคือ
เสียยิ้ม
เขาเรียกเก๋ยิ้ม ผู้ชายเขาเอิ้นเสียบ่
จ้าปู่
โอ้บ่เสียขาด บ่เสียขาดยืม บ่เสียขาดจวงเนาะจวงเสียจวง แต่อื้อนะฮะคือค่ะ ว่าจะตู่โล มาเนี่ยไปคุยคืออย่างเรื่อง
ครับ <chuckles>
อันบักเสียกวางเฮ้ย
ครับ
โยคือเรื่องข้ออย่างเงี้ย
ครับ
นกโป่งคือเรื่อง
เพิ่นโซ่ทองเพิ่นปู่ <laughs>
กินข้าวว่าได้ลืม
ครับ
ค่าแหวน
พ่ออะไร พ่อไปสังเกตว่าบักเสียกวางมันกินข้าวยากแท้ ก็คืออะไรลืม
<laughs>
ปืนอื่นเนาะมันขุนนั่ง ว่าจะมันแหวนมันหลายเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
ก็หลายอื่นอยู่เลยลืม
ครับ
กำบ่หูกำบ่เขาเรื่องเนาะ
ครับ
บ่คือของพอเรื่องของพอคือจังไดก็ได้มาลืมมันคืออะไรมันคือ
ครับ ของปู่มันงามเนาะครับ
คือจังไดก็คลองเหมือนกันลืม
แม่นอยู่ครับปู่
มันอยู่กับความรอบ่เอายืมพอว่า
ครับสู้ความหล่อปู่บ่ได้
บักเสือกก็มันบ่รอคือพอมันก็เลยเฮ็ดหยังคือได้หมดเนาะ
ครับ
ตีนสั่นมือสั่นลงเถอะเพราะตาอื้อข้อสั่นสั่น
<laughs>
สวัสดีครับฟันทองครับสวัสดีครับโอ้ยอย่างนี้ข้อเห็นเนี่ยค่ะ ว่าถูกค่ะเรื่อง
<laughs> ครับปู่
แต่ว่ากระถือของมันเด้อเนาะ
ครับ
เรื่องกระดาษเนาะ งวดนี้บอกเสียจองกระถืออยู่ได้
<chuckles> ถูกอีกติปู่งวดนี้ก็ดาย
คือ ถ้าเบิ่งว่าคือ
ครับ
มาคุยคือกันอยู่มามันก็คือคุยค่ะ
ครับ ครับ
ถึงว่าคุยหรือถ้าเบิ่งแล้วบอกเสียว่า
<laughs> ครับ
เข็มหมอของจริงของแท้นะครับของแท้ครับ ฟันท่องครับเรียกนั่งเอาครับบ่ได้ทักเอาคือปูครับ
<laughs>
พวกนั้นมันว่าให้พอ
เด็กนอนเอา
ถึงว่านอนเอาเพราะมันคือนอนคิวขวดมันนอนคิวขวดจะเริ่ม
สายไป ครับ
มันผีแล้วไปถึงมัน
<laughs>
ไปถึงทำมันฝันคู่มือจังไง อันนี้ว่ามันเรียกนั่งว่ามันเรียกทักครับเรียกนอนเอาครับคุณนะมันไปชดพ่อน่ะนะ ว่า
<laughs>
มาคักมันเนี่ย ว่ามันคนละอาจารย์เนาะ ว่าทักมันคือเขาจังไง คำว่าเรื่องว่าปูแต่นั่งดูคือ นั่งคือว่าสีขาวก็ว่ากับงอกงอกแงกแงก หามันเสียบคาดสายไฟตัว มันเป็นบ้าก็เรื่อง
ครับปู่
คือว่าแม่คู่เป็นบ้าแล้วทุกทักไอ้เรื่องทุกทักงักงักเรื่อง
<chuckles>
บ่ทักมาถึงเขามันก็ฮอนสักวันก็ฮอนฮอนหาหม่องเที่ยว
ครับ
หาหม่องเขาให้มันได้ มันจะเฮ็ดเทเวคืออยู่มันเฮ็ดได้
<chuckles>
นั่งว่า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 ถึงมึงนั่งว่าเขาแบบ
<chuckles>